คำสอนของพระธรรมสิงหาบุราจารย์หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม เรื่องสติ คำสอนหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม เรื่องสติ มีมากมายหลายแง่มุมสรุปได้ดังนี้ ความสำคัญของสติ สติเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หลวงพ่อจรัญเน้นย้ำเสมอว่าสติเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติธรรม เปรียบเสมือนเสาเข็มของการปฏิบัติ หากไม่มีสติการปฏิบัติอื่นๆก็ไม่สามารถตั้งมั่นได้ สติคือการระลึกรู้ สติคือความสามารถในการระลึกรู้ถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ ทั้งทางกาย ทางใจ และอารมณ์ โดยไม่ปรุงแต่ง ไม่ตัดสิน สติช่วยให้พ้นทุกข์ เมื่อมีสติเราจะรู้เท่าทันความคิด อารมณ์ และความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น ทำให้ไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น และสามารถปล่อยวางความทุกข์ได้ สติทำให้เกิดปัญญา การมีสติอย่างต่อเนื่องจะนำไปสู่ความเข้าใจในสภาวธรรมตามความเป็นจริง เกิดปัญญาญาณที่จะสามารถนำทางชีวิตให้ถูกต้องได้ สติควบคุมจิตได้ สติเป็นเครื่องมือสำคัญในการควบคุมจิตที่ฟุ้งซ่าน เมื่อมีสติจิตจะตั้งมั่นและสงบลงได้ วิธีการเจริญสติ เจริญสติในชีวิตประจำวัน หลวงพ่อจรัญท่านสอนให้มีสติในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะเดิน ยืน นั่ง นอน กินดื่ม ทำ พูด คิด ให้ระลึกรู้ถึงการกระทำนั้นๆ อย่างต่อเนื่อง การฝึกสติปัฏฐานสี่ ท่านเน้นการฝึกวิปัสสนาตามหลักสติปัฏฐานสี่ คือการพิจารณากาย เวทนา จิตและธรรม เพื่อให้เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน การกำหนดพองหนอยุบหนอ เป็นวิธีการฝึกสติที่หลวงพ่อจรัญท่านสอนอย่างแพร่หลาย โดยการตามรู้ลมหายใจเข้าออก และกำหนดความรู้สึกที่ท้องพองขึ้นหรือยุบลง การกำหนดรู้ตัวทัน ให้ฝึกการกำหนดรู้ตัวอยู่เสมอ เมื่อมีความคิด อารมณ์ หรือความรู้สึกใดๆเกิดขึ้น ให้กำหนดรู้ทันสภาวะธรรมนั้น โดยไม่เข้าไปแทรกแซงหรือปรุงแต่ง ประโยชน์ของการมีสติ แก้ปัญหาได้ เมื่อมีสติ เราจะสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีเหตุผล ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ และสามารถหาทางแก้ไขได้อย่างถูกต้อง ควบคุมอารมณ์ได้ สติช่วยให้เราไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ต่างๆ เช่น โกรธ โลภ หลง ทำให้จิตใจสงบและเยือกเย็น ตัดเคราะห์กรรมในอนาคตได้ การมีสติในการดำเนินชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ทำให้เราไม่ประมาท ไม่สร้างกรรมที่ไม่ดี ที่จะส่งผลต่อไปในอนาคตได้ ชีวิตมีความสุข เมื่อจิตใจสงบไม่วุ่นวายไปกับอดีตหรืออนาคต อยู่กับปัจจุบันด้วยความรู้สึกตัว ชีวิตก็จะมีความสุขอย่างแท้จริง พัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น การเจริญสติอย่างต่อเนื่องจะนำไปสู่การพัฒนาคุณธรรมอื่นๆ เช่น สมาธิปัญญา และความเมตตา คำสอนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสติ ปากอย่าไว ใจอย่าเบา เรื่องเก่าอย่ามาลื้อฟื้น เรื่องของคนอื่นอย่านำมาคิด กิจที่ชอบทำให้เสร็จไป อยู่กับปัจจุบัน อนาคตอย่าจับให้มั่นอันให้ตาย จะผิดหวังจะเสียใจตลอดชีวิต ปัจจุบันตรงนี้สิเป็นของเราแน่ อดีตหรือมันก็ผ่านพ้นไปแล้ว ไม่เกิดประโยชน์ที่จะไปรื้อฟื้น เน้นการอยู่กับปัจจุบันด้วยสติ ถ้าของเราก็อยู่กับเรา ของเขาก็เอาไปเถิด สอนให้ปล่อยวางไม่ยึดติดในสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ด้วยการมีสติรู้ อดคืออดต่อสิ่งที่ชอบ ทนคือทนต่อสิ่งที่ชัง สติช่วยให้มีความอดทนต่อสิ่งต่างๆ โดยรวมแล้วหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ให้ความสำคัญกับสติอย่างมาก และสอนให้ทุกคนฝึกฝนสติในทุกขณะของชีวิต เพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข สงบ และพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง